ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเอาวันนี้ขอรายงานราคาทุเรียนหน่อยที่ตลาดไทนะตอนนี้มีราคาตั้งแต่ เริ่มต้นนะที่ แปดสิบ บาทนะครับไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับที่ตลาดไทนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ที่ภาคตะวันออกนะครับผมเองก็มีราคาทุเรียนมาให้นะครับชะนีวันนี้ต้องบอกว่าราคาขยับลงนะครับเป็นที่น่าตกใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเลยทีเดียวนะครับชะนีวันนี้ เอ บี เจ็ดสิบ บาทนะครับ ซี ห้าสิบ แล้วก็ D สี่สิบ นะครับ ทางด้านพวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ซี แปดสิบ แล้วก็ D หกสิบ ครับนวลทองจันทร์ เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ซี เก้าสิบ ส่วนก้านยาว เอ บี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ซี เจ็ดสิบ แล้วก็ D ห้าสิบ นะครับ หนามดำวันนี้โอฉีนะครับ เอ บี สามร้อย นะครับ ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ ทางด้านมูซันคิง เอ บี สองร้อยเจ็ดสิบ ครับ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับส่วนหมอนทองวันนี้นะครับ เอ บี ซี นะครับหนึ่งร้อยห้า บาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหลายเจ้าราคาแตกต่างกันไปนะครับห้าบาทสิบ บาทลองดูนะครับ เอ บี ซี วันนี้ส่วน เอ บี นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม อ่า ซี แปดสิบห้า แล้วก็ D แปดสิบ นะครับ ทางด้านลองกองวันนี้นะครับ เอ บี ห้าสิบ นะครับอ๋อขออภัยเบอร์หนึ่ง ห้าสิบ เบอร์สอง สี่สิบ แล้วก็เบอร์สาม สามสิบ นะครับกระปุก ยี่สิบห้า แล้วก็กระชา ยี่สิบ นะครับผมไปต่อกันที่ภาคใต้นิดนึงนะครับภาคใต้หมอนทองนะครับ เอ บี หนึ่งร้อยสิบห้า บวกนะครับ ซี แปดสิบห้า แล้วก็ D เจ็ดสิบ นะครับส่วน เอ บี ซี หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับผมชะนี เอ บี ซี ห้าสิบ นะครับนี่คือราคาทุเรียนที่ มีให้เห็นในวันนี้นะครับก็ แปลกๆดีเหมือนกันนะครับลงถือว่าลงนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปภาพประกอบอาจจะเป็นภาพที่ ไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็มีการคอมเมนต์เข้ามาก็ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้นะครับมีการปรับปรุงนะครับขอบคุณผู้จัดการนะครับ yutthapong Chanal นะครับมอบกล้องใหม่มาให้นะครับแล้วเดี๋ยวไปถ่ายทำให้กับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหลังจากพี่น้องเราบ่นเหลือเกินว่านะครับสั่นสะเทือนหวั่นไหวเหมือนแผ่นดินไหวเลยเวลาดูยุทธพงศ์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติชมกันเข้ามานะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับยุทธพงศ์จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับค้าขายร่ำรวยสวัสดีนะครับสวัสดีครับ